Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Line BK ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มาครับคุณผู้ชมครับมาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ แล้วเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะครับ ผมมีของดีที่ไว้ใจได้มาแนะนำสิ่งที่ผมจะโชว์ให้พวกคุณเห็นนี่ก็คือเครื่องกรองน้ำเซฟนะครับ เครื่องกรองน้ำที่ใช้สารกรองที่ได้มาตรฐาน NSF ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ผลิตเครื่องกรองน้ำในไทยมากกว่า 45 ปี นอกจากกรองน้ำให้สะอาดแล้วเนี่ยนะครับ ยังปรับความเป็นด่างอ่อนๆในน้ำนะฮะแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ให้กับร่างกายด้วย มีบริการติดตั้งฟรีถึงบ้านทั่วประเทศ และที่สำคัญผ่อนได้ แม้ไม่มีบัตรเครดิต ช่วงเดือนนี้นะครับ ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เขาใจดีมีโปรลด 20% ให้ทุกคนอีกด้วย แนะนำสิ่งดีๆแบบนี้ให้กันแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาสนุกกันแล้วขอบคุณมากนะครับจัสตินครับ มาวัดความไวของสายตาของพวกคุณกันดีกว่าครับ กับเกมที่ชื่อว่าเรียงเต๋าซุปตา ทีมนี้เริ่มก่อนครับ เพราะฉะนั้นเข้าประจำที่ครับเชิญ มาเรียงกัน4คนอยู่หลังเคาน์เตอร์ เอาเต๋าออกมา
เฮ้ยมีใครอ่ะ
1 2 3 4ผมให้คุณพิจารณาว่ามีใครกันบ้าง
มีพี่นุ้ยใช่ไหมใช่พี่นุ้ยป่ะ
เราจะเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเริ่มคำใบ้คือ นางฟ้าฟรีแลนซ์ที่มีทรงผมกะลาครอบและเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์
ดีเจนุ้ยดีเจนุ้ยดีเจนุ้ย หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
นี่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 
ตัว หายมา
เขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
นี่
นี่นี่
นุ้ยเหรอนั่นน่ะทำอะไรอยู่
อะไรวะ
นี่ไงดีเจนุ้ยแต่งหญิงไง
ข้างล่างข้างล่าง
อ่า
ถูกต้อง นักแสดงและนายแบบวัยรุ่นหน้าตีแฟน
เจเลอร์เจเลอร์เจเลอร์เฮ้ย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 อันไหนอะ
ต้าเหนิง
อันนี้นี่นี่นี่
ได้อยู่กับฟ้าได้อยู่กับฟ้า โอเค
อ่า
ถูกต้องนางเอกสาวผู้รับบทบาทอันโด่งดังเจ้าแม่นาคี
พี่เต้าพี่เต้าพี่เต้า
นี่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 
หัว
เอ้ยไม่ใช่ นี่นี่
เฮ้ยขาขาด
โอ้
ถูกต้องพระเอกหนุ่มลูกครึ่งรับบทของขุนพันธ์
นี่ นี่ต้องกลับข้างใน
เขาทำงานกันเงียบๆนะ4 คนนะ
เฮ้ยแขนสั้นไง
ในเสียงที่เขาพูดกันเขาไม่คุยกันนะเขามีแค่เฮ้ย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 ถูกต้องนักแสดงสาวชาวเกาหลีหวานใจท่าน
ส้ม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 
ใคร
จียอน
อ๋อนี่ขาฝั่งนี้
หัว
หัวมาหัว
อยู่นี่
ไม่ใช่ถูกแล้วมึงจะหันไปไหน ไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องสาวมากความสามารถเจ้าของเพลงดังเจ็บนิด
ยังมีอีกเหรอ พี่ยาย่า
ๆไม่มียาย่าครับในนั้น หมดเวลา อันสุดท้ายคือพี่หญิง หญิงรัฐานั่นเองนะครับผมแต่ทีมคุณก็ทำได้ดีมากเพราะว่าเกือบจะหมดนะฮะชุดที่1ของเราเนี่ยนะครับคุณได้ไปทั้งหมด5ภาพนะครับบวกของเก่าอีก4เป็น9คะแนนกับที่ได้เชิญ ถือว่าฝีมือเพราะเขารู้จักหลายคนเอาละเราสู้ใช่ไหม
เกมนี้เอาจริงแล้วครับ
เราสู้ก็เข้าประจำที่ครับเชิญมาที่หลังเคาน์เตอร์นี้นะฮะ อ้าวพร้อมแล้วเอาเต๋าออกมา เรียงเต๋าซุปตา
โอเค นุ่นมา พี่นุ่น พี่นุ่นแล้วนี่
มีใครบ้างรู้จักเขาไหม ผมเริ่มเลยนะพร้อมคำใบ้คือ นางเอกละครเรื่องมนรักหนองผักขยง ประกบคู่ณเดชน์
ชุดไหน
อันนี้นี่ชุดนี้
เอาแล้วเขียวเขียว
เขียว
เขียวอ่ะเขียวอยู่ไหน
เขียว เขียว เขียวแล้วอีนี่อยู่ไหน
ขา
ย
กขึ้นมา
ยกขึ้นมายกขา
โอ้ไม่นี่ ลงมา
โอ้
ได้แล้วพระเอกหนุ่มสายฮาหวานใจใหม่ดาวิกา
เต๋อ
นี่พี่เต๋อนี่
เขียวเขียวอันนี้เขียว
ครึ่งหน้านี่ครึ่งหน้าแล้วครึ่งหน้าแล้ว
เขียวอะไรอ่ะ
นี่ครึ่งหน้าครึ่งหน้า
เขียว
อย่างนี้ยกขึ้นยกขึ้น
นี่ลงมา
ปุ๊บได้เลย
ถูกต้อง นางเอกภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเร่อ
ไอ้
หัว
นี่ป่ะนี่หัวขานี่
ขาอยู่นี่เอาขามาขา
ขานี้ปะ
โอ้ขา อย่างนี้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 
ถูกต้องพิธีกรฝีปากกล้าแห่ง Take Me Out Thailand
นี่
ไหนวะ
ชุดเขียวชุดเขียวโอเค
ชุดไหน
ขามีขาไหม
นั่นนี่ก็
นั่นเล็กนั่นเล็กมีเท้า
ขา
ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมา
ถูกต้องนางเอกตาหวานสะใภ้ภิรมย์ภักดี
พี่นุ่นนี่หัวอยู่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 นี่ ชุดสีอะไรอะ
ขา
คอไม่มีคอดูไม่มีชุดเขาไม่เห็นไม่เห็นเสื้อผ้า
อันนี้ป่ะ
ไหนวะไหนอะนี่ป่ะนี่
เฮ้ยนี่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 ป่ะนี่ขาเขาไหมใช่ขาเขาไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ขาเขา
หมดเวลา เฮ้ย แค่ต่อภาพแค่นี้ทำไมต่อไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้เนี่ยมันกลับหัวอยู่เอาให้ตรงดิ นี่ คือพูดตรงๆนะ นู่นชุดกับรองเท้าไม่เข้ากันว่ะ ทีมนี้ได้ไปทั้งหมด4ภาพ บวกของเก่าอีกหนึ่งเป็น5-9ครับ ครับที่ได้ขอบคุณมาก ช่วงหน้ามันจะมันกว่านี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมต่อเติมบ้านใหม่ครับ ผมมีสระว่ายน้ำ ใครยังไม่เคยลงเลยผมจะให้คนเหล่านี้ได้ลงเดี๋ยวจะกลับมานะครับกับเพลงดังสระวิลลี่สักครู่เดียว
เรียงเตาซุปตาโหแบบจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าทีมของเราอะเงียบมากเป็นอะไรที่แบบว่า gentle มากสุภาพสุดๆแต่ว่าเงียบๆเนี่ยคะแนนเพียบนะจ๊ะชนะอีกแล้วค่ะแต่ว่าจะบอกว่าคุณเอกกี้นะคะอย่าปล่อยฟ้ารอนานนะคะรีบตามมานะเหนื่อยแล้วว่า
มาช้อปปิ้งสุดคุ้มกับ Lazada
เข้าแอป Lazada รีวิวสินค้าแล้วแคปหน้าจอเข้า Facebook พิมพ์ #Lazada Review และคอมเมนต์ใต้โพสต์ผู้โชคดี 9 ท่านที่รีวิวถูกใจกรรมการรับ Lazada Wallet 999 บาท
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะ